เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ ก็ ขอยอมรับนะครับที่ผ่านมาคือไม่ค่อยได้ลงคอนเทนต์หรือลงผลงานในช่องเลยนะครับเพราะว่า ขี้เกียจครับทุกคน <laughs> แต่ว่าครั้งนี้ผมจะกลับมาจริงจังแล้วครับก็คือจะกลับมาทำคอนเทนต์นะครับแล้วก็ลงให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ประเดิมคลิปแรกนะครับผมจะมาเผยครับเคล็ดลับการดูแลผิวนะครับตั้งแต่หัวจรดตัวเลยครับว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับเริ่มเลยนะครับคือวันนี้ผมมาร์กหน้ามาก่อนอาบน้ำครับก็คือผมใช้ของ Fresh นะเป็นตัว วิตามินเนกต้าไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นแบบแยมส้มครับเอามามาร์กหน้าเพื่อมันจะได้แบบผลัดเซลล์ผิวนะครับแล้วก็เริ่มด้วยการที่ล้างออกเลยดีไหม แอบล้างยากอยู่นะเพื่อนมันเป็นแบบเหมือนแยมส้มแบบ ที่ผ่านมาครับถ้าสังเกตดูหน้าผมมันจะมีรอยแบบรอยเยอะมากคือมันไม่ใช่เป็นสิวนะเพื่อนมันเป็นแบบ พอมันเริ่มเอจเนาะมันเริ่มแก่ครับผมก็จะเป็นแบบแบบต่อมไขมันใต้ผิวหนังอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็รักษาอยู่นะครับมันก็เลยเป็นรอยครับเพราะว่าไปจี้ไปจี้แล้วก็ให้คุณหมอกดออกครับ ก็ สู้ครับรักษามา หลายเดือนแล้วนะอืมแล้วก็ช่วงนี้แบบไม่ค่อยมีคอนเทนต์แบบไปยิมให้ดูเลยเพราะว่าผมก็บอกตรงว่าผม เริ่มทำงานด้วยครับแล้วก็มันก็เลยแบบเหมือน ยัง manage เวลาไม่ได้อะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะพยายามครับกลับมาฟิตหุ่นนะครับหวังว่าเพื่อนเนี่ยคงเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็รอดู วิวัฒนาการนะครับว่าผมจะฟิตหุ่นกลับมาที่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับโอเคคราวนี้เราอย่าจะตกใจนะครับผมเพิ่งไปดัดผมมาครับผมเลยก็เลยเป็นแบบจิกๆหน่อยเนาะโอเคเริ่มจากยาสระผมก่อนแล้วกันนะครับตัวที่ผมใช้ก็คือ นี่ Philips B นะครับวันนี้ใช้ตัวซันตาเฟ่นะครับคือตัวนี้เขาเคลมว่ามันช่วยแบบแบบลดอาการ คัน ได้ด้วยนะทุกคน อาคันคันเนี่ยก็คือคันหนังศีรษะเนาะ โอเคก็เขียวๆแบบนี้ครับแล้วก็ ใส่ได้เลยวันนี้กลับไปยิมครับเล่นยิมวันแรก หลังจากหยุดมาห้าวันเนาะ ก็ โคตรผมไปกินแบบ pre-workout อะซึ่ง ไม่ดีเลยอะ โดยส่วนตัวนะกินแล้วมันแบบหัวใจมันเต้นเร็วอะฮะแล้วเราเป็นคนไม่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 ดื่มกาแฟไม่ดื่มคาเฟอีนอยู่แล้วอะเออพอมันแบบมันกิน pre-workout มันทำให้เราแบบใจเต้นเริ่มวิวๆอะน่ากลัวมากเลย อืมแต่ว่าก็ได้อยู่นะเล่นไปสี่ชั่วโมงเนี่ยวันนี้ทุกคนแบบ ไม่รู้เอาแรงมาจากไหนแต่ก็เกือบตายอยู่ โอเคแล้วก็ผมจะมี ของเล่นครับอีกอย่างผมชอบเล่นมากนี่ เป็นของแมนท่าไม่ใช่ แมนท่าไหมถ้าจะถ้าออกเสียงถูกต้องนะครับถ้าผิดก็ขออภัยนะครับก็คือมันจะเป็นหวีครับแล้วก็ใช้แรงเหมือน แรงสั่นอะทุกคน เพื่อเหมือน ทำให้หนังศีรษะเรามันสะอาดมากขึ้นนะครับเขาเคลมมาอย่างนั้นนะผมก็หลงเชื่อผมก็ ก็ซื้อมาใช้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้ทุกวันหรอกทุกคนมันก็ แล้วแต่บางวันอะขยันก็ใช้ไม่ขยันก็ ไม่ได้ใช้นะครับ ประมาณนี้แต่ผมจะปรับแรงสุดนะแรงสุดมัน สั่นกี่รอบไม่รู้ว่าต่อต่อนาทีแต่ก็เยอะอยู่นะ อืม แค่นี้แหละ ล้าง แล้วก็ มาลง ครีมนวดนะครับวันนี้ก็จะใช้เป็น Lightweight Deep Conditioner นะครับของ Philip B เหมือนกัน สองปั๊มแล้วกัน เพื่อนๆอยากให้ทำแนวไหนอะไรเงี้ยครับก็ แบบอยากให้ดูช่องให้ผมทำอะไรอะไรเงี้ยคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็แนะนำก็ได้นะครับใต้คอมเมนต์ได้เลย แต่ว่าจริงๆอะผมกะจะแบบทำเกี่ยวกับ ฟิตเนสนี่แหละมาพาเพื่อนๆอะให้มีแบบ อ่า motivation เนาะในการออกกำลังกายในการดูแลรักษาตัวเองดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับ ใช่แล้วก็ ตอนนี้ Nintendo Switch สอง ออกแล้วใช่ไหมฮะราคาไทยก็เพิ่งเปิด วันนี้ใช่ไหมเออก็เดี๋ยวรอดูครับถ้าเกิดมัน มี Ring Fit ภาคสองหรือว่าเป็น Just Dance อะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะมาทำไลฟ์เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ตามด้วย ล้างหน้านะครับ COSRX ครับ Low pH Good Morning Gel Cleanser นะครับก็บอกตรงว่าตัว Cleanser ตัวเนี้ยผมก็ใช้ตามคุณแฟนอะคุณแฟนเขาแนะนำแบบเออให้ใช้อะไรเงี้ยก็ ก็ก็ลองใช้ครับก็ดีนะ อืม สบู่นะครับชอบมากตอนนี้ก็คือนี่ Be Nice ครับ Lychee and Rose นะหอมหอมหอมทุกคนคือสบู่อ่ะจริงๆผมก็ชอบแบบใช้ oil เหมือนกันนะแต่ก็ บางวันขี้เกียจก็จะใช้คือ oil อ่ะผมจะใช้ช่วงแบบ ตอนเช้าเนาะเหมือนตอนแบบเรานอนแล้วเราไม่สกปรกมากอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า เออตอนเช้าใช้ oil มันก็ยังแบบ โอเคอะ แต่พอตอนแบบหลังยิมหรือว่าหลังกลับมาจากบ้านแบบไปทำงานมาอะไรตอนเย็นผมก็จะใช้เป็นแบบสบู่ที่มันมีฟองนิดนึงอะฮะ มันก็รู้สึกเหมือนสะอาดเนาะ นี่เป็น ความเห็นส่วนตัวนะ จริงๆอ่ะ ทุกวันแบบ อาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆผมก็จะ มีวันหนึ่งที่ ขัดตัวนะ แต่วันนี้ ไม่ได้ขัดเพราะว่า เพิ่งขัดไปด้วยแหละแต่ถ้าขัดตัวถ้าแนะนำอ่ะผมใช้เป็นตัวนี้นะนี่คือใช้แบบ หลายปีมากๆแล้วทุกคนก็คือ Soap and Glory นะครับ Smooth Star Breakfast Scrub นะครับตัวนี้ผมซื้อที่บูธเนาะก็แนะนำครับมีช่วงแบบหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยฮะก็จะคุ้มมากๆแล้วก็ส่วนถ้าใครผมเสียมีแนะนำมาร์คเนาะตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าอะไรนะครับว่าผมมาออกเสียงมันว่าเวแหละเพราะว่าผมเคยได้ยินมันตอนตอนแรกๆที่มันออกมามันจะเป็น Q U A I ครับแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนะเพราะ Q A I อ่ะบาง บางทีเราจะอ่านเป็นแบบ ใช่ไหมนุ่มหอมมากนะทุกคนผมโคตรนิ่มอ่ะโอเคอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่า ผมใช้อะไรทาหน้าเนาะต่อมาคือขั้นตอนการบำรุงนะ Original Clear Pad เนาะของ คอสอีกครับผมก็ตามเข้ามาทุกคนก็ลองใช้ดู ยังไม่หมดกระปุกเลย <laughs> เช็ดที่คอด้วยนะครับสำลีเป็นแบบนี้ ผมจำยี่ห้อไม่ได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะมาแบ่ง ตึง แล้วก็ผมก็จะมาที่ เอส เค ทู ครับ Clear Lotion แล้วก็เช็ด แล้วก็มาเช็ดที่ อก ที่คอด้วยเนาะ เพราะว่าอะไรหรอเพราะว่า งก <laughs> แล้วก็มาอย่างนี้อีกนะทุกคนให้มันอย่างเงี้ยให้มันเหลือแบบรีดน้ำให้สุดอย่างนั้นมันก็อยู่ที่มือเราใช่ไหมต่อมาก็เป็นนี่ค่ะ เค ทู Treatment Essence นะคะหยดลง สำลีเนาะแล้วก็ทีเนี้ยมันจะไม่เช็ดมันจะมาแท็บ ตบแม่เอาตบก็ ที่อกเหมือนเดิมครับ เป็นพรีเซรั่มไหมฮะอืมมีน้องก็ส่งมาให้ลองใช้ครับเดี๋ยวถ้าใช้แล้วดีจะบอกนะแต่นี่ชื่อใช้ไปเยอะละเลยครึ่งขวดไปแล้วนะ เค ทู ต่อมาก็ตัวนี้ครับตัวมาร์กหน้า ซื้อที่วัตสันเนาะพยายามจะมาทุกวันอ่ะทุกคนก็ใครมีมาร์กแบบดีๆก็แนะนำหน่อยแล้วกันนะครับแต่เนี้ยโดยส่วนตัวชอบอะไรนะ Her Harness หรอสักอย่าง something ที่เป็นแบบแผ่นมาร์กดำๆอ่ะ เพราะผมว่ามันดีมากเลยนะแต่ต้องรอช่วงแบบ ช่วงโปรไหมมันเลขเบิ้ลอ่ะห้าเดือนห้าอะไรเงี้ยถึงจะถูกนะผมว่าแต่เคยใช้แค่สูตรเดียวอ่ะสูตรสูตร original เขาสีดำอะครับ สูตรที่ออกใหม่ที่แบบเป็นดำชมพูดำม่วงดำเหลืองผมไม่เคยใช้เลย ใครเคยใช้ก็บอกหน่อยนะครับว่าดีไหม ส่วนโหน้ำมันเยอะมากทุกคนดูดิเยอะเยอะมาก ยังไงล่ะยังไง เอามานี้ก่อน โอเค ให้ชุ่มหมดเลย แล้วก็ มาคอ ไหล่ อก ยังไม่หมดนะมีอีก นี่ใช่ไหม กินแขนด้วยนะ ตัวผมก็จะใช้ oil ครับของ Clarins ครับตัวโทนิกนะ แต่ว่า oil เนี่ยผมจะมาทาที่ที่พุงครับ ทา oil ครับ ตัวคุณจะเปียกนิดนึงนะ แล้วก็ oil ลงครับมันจะได้ซึมแล้วก็ ลื่นทาได้ง่ายนะครับ Clarins เหมือนกันครับ Body Firming นะครับ ก็เน้นที่ที่พุงครับ เสร็จส่วนตัวผมถ้าทาผมก็จะทา แบบนี้ของเอิบนะครับ ผมว่าเอิบ oil เขาทำได้ดีนะ มันมันไม่เหนียวฮะ มันซึมเลยอะชอบวาสลีนกลูต้า ทับอีกทีหนึ่งก็คือ แต่ว่าเวลาลงตัวที่ผมบอกอะก็คือใช้น้ำเนาะก็คือตัวเปียกไม่ต้องเช็ดตัวครับ ก็ลง oil ได้เลย คราวนี้ก็ ผมผมก็จะใช้ Philip B ครับ ตัวนี้เนาะมันช่วยปรับค่า พี เอช ในเส้นผม Ordinary Hair Care ครับ เป็น multi peptide serum นะครับ ขอไปมานอนมาร์กหน้าก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคอนเทนต์หน้าคลิปหน้าเราเจอกันนะครับ ว่าผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ บอกว่าทุกคนเนี่ยคงเป็นกำลังใจให้ผมใหม่นะครับ ก็คือ <laughs> อยากกลับมาฟิตหุ่นนะครับ เราจะฟิตหุ่นไปด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดใครกำลังเริ่มที่จะออกกำลังกายดูแลตัวเองนะครับ ก็นี่เลยผมคนหนึ่งนะครับที่เป็นเพื่อนคุณนะครับ ในการที่จะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ แล้วก็เราจะหุ่นดีผิวสวยไปด้วยกันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย